สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านที่เข้ามารับชมการปฐมนิเทศ ในวันนี้ท่านผู้ปกครองจะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารงาน ข้อปฏิบัติต่างๆ และการจัดการเรียนการสอนในยุคโควิด เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในการสร้างโรงเรียนเราได้ตั้งเป้าหมายมุ่งพัฒนาไว้ 4 ด้าน คือด้านผู้เรียน ด้านครู ด้านบริหารการจัดการ และด้านประกันคุณภาพภายใน ด้านผู้เรียนเราพัฒนาเด็กมีทักษะในการคิดที่เป็นขั้นตอน ฝึกให้เป็นผู้นำที่มีคุณธรรม และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ด้านครู เรามุ่งเน้นพัฒนาให้ครูมีความรู้ ทักษะที่ทันสมัยให้เข้ากับโลกปัจจุบัน และให้ระลึกถึงจรรยาบรรณของครูอยู่เสมอ ด้านบริหารการจัดการ โรงเรียนมุ่งเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยให้ครูได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดการเรียนการสอนหรือการบริหารของโรงเรียน ด้านการประกันคุณภาพ โรงเรียนมีการวางแผนพัฒนาอย่างเป็นระบบ ส่วนปรัชญาของโรงเรียนนะคะ เราจะร้อยเรียงเป็นเหมือนกับสูตรทางคณิตศาสตร์ นั่นก็คือจินตนาการ บวกด้วยปัญญา คูณด้วยศรัทธา หารอคติทิฏฐิเท่ากับสำเร็จ ส่วนความขวัญของโรงเรียนนะคะ เราได้ เอาพระราชดำรัสของรัชกาลที่ 9 มาเป็นคำขวัญของโรงเรียน คือความเข้มแข็งในจิตใจนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องฝึกฝนแต่เล็ก เพราะว่าต่อไปถ้ามีชีวิตที่ลำบาก ไปประสบ อุปสรรคใดๆ ถ้าไม่มีความเข้มแข็ง ไม่มีความรู้ ไม่มีทางที่เราจะผ่านอุปสรรคนั้นได้ เพราะว่าถ้าไปเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่มี สิ่งไหนที่จะมาช่วยเราได้ นอกจาก ถ้าเรามีความรู้ มีศรัทธาที่ดี และมีความเข้มแข็งทั้งในกายและในใจ ก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคนั้นได้นะคะ ส่วนสีโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงเหลือง ตัวย่อของโรงเรียนก็คืออยม.อัตลักษณ์ ก็คือสำนึกดี มีวินัย ส่วนเอกลักษณ์ของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลย นั่นก็คือเครื่องแบบชุดพิธีการนะคะ ส่วนเนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็จะมี 6 ข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการส่งเข้าเรียน การรับกลับบ้าน การเรียนการสอนของเด็กๆนะคะ แล้วก็การดำเนินงานของแต่ละฝ่าย อย่างเช่น ฝ่ายธุรการ ฝ่ายขนส่ง ฝ่ายโภชนาการ โครงการเรียนฟรี 15 ปี และก็สุดท้ายนะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนในช่วงยุคโควิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ การรับส่งนักเรียนนะคะ มี 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 ก็คือวนรถส่ง บริเวณหน้าตึกอำนวยการนะคะ รูปแบบที่ 2 ก็คือจอดที่ลานจอดรถ แล้วเดินมาส่งที่หน้าตึกอำนวยการ นักเรียนนะคะควรจะมาถึงโรงเรียนก่อนเวลาเคารพธงชาตินะคะ เวลา 8 นาฬิกาเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆในตอนเช้านะคะ ช่วงเช้าเราจะเปิดประตูเวลา 6 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะปิด แล้วก็จะเปิดอีกครั้งนะคะ ในเวลา 15 นาฬิกา 10 นาทีถึง 16 นาฬิกานะคะ แล้วก็จะปิดเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา แล้วก็จะเปิดอีกทีก็คือ 17 นาฬิกานะคะ ในช่วงที่ ปิด ประตูใหญ่นะคะ ก็จะให้ผู้ปกครองเนี่ยมาใช้ประตูเล็กด้านหลังตึกอำนวยการแทนนะคะ เวลาเลิกเรียนของอนุบาลนะคะ จะเป็นเวลา 15 นาฬิกานะคะ ส่วนประถมและมัธยมจะเป็นเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ หาก ท่านผู้ปกครองมีความประสงค์ที่ จะละเด็กกลับบ้านก่อนเวลาเลิกเรียนนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ แจ้งมากับครูประจำชั้น หรือแจ้งมาที่ธุรการก่อนเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนการคิดค่าล่วงเวลาจะเกิดขึ้น หลังเวลา 16 นาฬิกาในกรณีที่ไม่มีการเรียนพิเศษนะคะ ส่วนหลังเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นกรณีที่มีการเรียนพิเศษนะคะ การจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ระดับด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีระดับก่อนประถม นั่นก็คือประถมวัยหรืออนุบาลนะคะ แล้วก็ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษานะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นแบบเรียนของน้องอนุบาลนะคะ ซึ่งได้ถูกจัดเรียงไว้ที่ห้องเรียน โดยที่เราได้ทำสัญลักษณ์เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ให้กับเป็นเจ้าของให้กับเด็กๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนั้นแล้ว นอกจากหนังสือเรียนแล้วนะคะ เราก็ยังเสริมพัฒนาการให้กับเด็กในด้านต่างๆอีกนะคะ อย่างเช่น ห้องคอมพิวเตอร์สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ให้เขาเนี่ยได้แข็งแรงในห้องเพลแลนด์นะคะ ให้ความรู้ไม่ได้เกิดแต่เฉพาะในห้องเรียนอย่างเดียวนะคะ หรือว่าอ่านเขียนอย่างเดียว หรือว่าเรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะ ความรู้เนี่ยอาจจะเกิดจากประสบการณ์การลงมือทำที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยเกิดการเรียนรู้เกิดกระบวนการคิดเป็นขั้นตอน เราจึงใช้ทุกสถานที่ ในโรงเรียนหรือว่าในห้องเรียนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆ อย่างเช่นสนามฟุตบอลนะคะ หรือแม้แต่ในหรือว่าจะแม้แต่ในห้องเรียนนะคะ ทุกมุมเราก็จะมี ความรู้ให้กับเด็กๆได้ศึกษาทุกจุดนะคะ ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษานะคะ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือ 8 กลุ่มสาระวิชาหลัก และส่วนที่ 2 ก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ 8 กลุ่มวิชาหลักจะมี ได้แก่กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระสังคมศึกษา ซึ่งในกลุ่มสาระสังคมศึกษาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองนะคะ แล้วก็กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระศิลปะ กลุ่มสาระศิลปะเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทัศนศิลป์ นาฏศิลป์ ดนตรีนะคะ แล้วก็กลุ่มสาระการงาน สุดท้ายนะคะก็จะเป็นกลุ่มสาระต่างประเทศ กลุ่มสาระต่างประเทศนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวิชาภาษาอังกฤษ และก็ภาษาจีนนะคะ ส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมระดับประถมป.1 ถึงป.6 เนี่ยก็คือจะมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั่นก็คือ Junior Cadet นะคะ ซึ่ง จะว่าด้วยเรื่องของการสอนเรื่องความอดทน ส่งเสริมเรื่องเอกลักษณ์ให้ชัดเจนมากขึ้น สร้าง วินัยเพื่อปลูกฝังจิตสำนึก และก็ฝังลึกในจิตใจของเด็กๆนะคะ แล้วก็จะมี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะคะ ก็จะฝึกความอดทนแล้วก็การอยู่ร่วมกันของเด็กๆนะคะ ในสังคมอีกสังคมหนึ่งที่ไม่ใช่สังคม ครอบครัวนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชมรมนะคะชมรมเนี่ยของมัธยมเนี่ยส่วนมากนะคะ เราจะจัดให้เขาเนี่ยได้ฝึกประสบการณ์ มีอาชีพ เขาจะได้เล็งเห็นว่าเขาสมควรที่จะไปต่อสายอาชีพหรือว่าสายสามัญนะคะ แล้วก็จะมีทักษะในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะมีเจ้าของภาษา อังกฤษนะคะ เป็นคนสอน แล้วก็อีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาจีนนะคะ หลังเวลาเลิกเรียนนะคะ หากผู้ปกครองประสงค์ให้นักเรียนนะคะ เสริมทักษะ หรือทำการบ้านต่อที่โรงเรียนนะคะ สามารถที่จะแจ้งได้ที่ครูประจำชั้น หรือที่ธุรการได้ก่อนนะคะ ทุกสิ้นเดือน ตามอัตราระบบการเหมาจ่ายนะคะ อนุบาลจะอยู่ในราคา 850 บาท ประถมและมัธยมจะอยู่ในราคา 750 บาทนะคะ เราจะเริ่มเรียนเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ ในการแต่งกายในแต่ละระดับนะคะ เบื้องต้นทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลในช่วงการจัดซื้อจัดหาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ของการแต่งกายของระดับชั้นอนุบาลนะคะ ก็เป็นชุดนักเรียนและก็ชุดพละ ชุดพละระดับชั้นอนุบาลเนี่ยจะเป็นขาสั้นนะคะ ส่วนชุดพละระดับประถมศึกษาเนี่ยจะเป็นขายาวนะคะ ระดับมัธยมศึกษานะคะ ชุดนักเรียนนะคะ จะมีเนคไทเพิ่มมานะคะ ชุดพละก็จะเป็นเสื้อสีม่วงนะคะ ส่วนชุดลูกเสือนะคะป.1 ถึงป.3 นะคะจะเป็นชุดลูกเสือสำรองนะคะส่วนป.4 ถึงป.6 ก็จะเป็นชุดลูกเสือเนตรนารีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นชุดลูกเสือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ เครื่องหมายพิเศษของทุกระดับชั้นนะคะจะมีความแตกต่างกัน เมื่อจัดการเรียนการสอนไปสักระยะหนึ่งนะคะโรงเรียนจะมีหนังสือแจ้งเพื่อการจัดหาตามความจำเป็นแล้วก็เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแต่งกายชุดเครื่องแบบ พิธีการนะคะในระดับประถมศึกษา แล้วก็จะเป็นองค์ประกอบส่วนต่างๆของชุดเครื่องแบบพิธีการนะคะ ระเบียบทรงผมระดับชั้นอนุบาลถึงระดับประถมศึกษานะคะผู้ชายนะคะเราจะให้ไว้รองทรงสูงแบบสั้นนะคะหรือว่าตัดเป็นทรงนักเรียนก็ได้นะคะส่วนผู้หญิงนะคะจะได้2แบบนะคะก็คือแบบสั้นระดับติ่งหูหรือว่า ถ้าไว้ผมยาวนะคะก็คือจะถักเปียทั้งสองข้างแล้วก็จะผูกโบสีม่วงนะคะแต่ว่าวันอังคารเราจะให้ผูกโบสีขาวนะคะ ส่วนของระดับมัธยมนะคะ ของผู้ชายนะคะก็จะเหมือนกับของประถมนะคะก็คือมี2แบบด้วยกันรองทรงสูงแบบสั้นหรือว่าทรงนักเรียนก็ได้นะคะส่วนผู้หญิงนะคะเราจะมี3แบบนะคะก็จะเป็นตัดผมสั้นหรือว่าถ้าผมยาวนะคะเราก็จะถักเปียสองข้างหรือรวบยาวด้านหลังนะคะแล้วก็ผูกโบนะคะ ต่อไปนะคะมาดูที่การดำเนินการของแต่ละฝ่ายนะคะเรามาดูฝ่ายแรกกันก่อนนะคะนั่นก็คือฝ่ายธุรการนะคะเมื่อเปิดเรียนนะคะท่านผู้ปกครองจะได้รับบัตรนักเรียนนะคะลักษณะเป็นบัตรที่เคลือบอ่อนจะได้2ใบนะคะใช้สำหรับในการ ยื่นทำธุรกรรมกับโรงเรียนเพื่อลดเวลาในการค้นหาข้อมูลและก็ส่งต่อให้กับบุคคลที่ท่านได้มารับนักเรียนแทนนะคะ หากโรงเรียนไม่ได้รับแจ้งบุคคลที่มารับแทนและไม่มีบัตรมาแสดงนะคะเราก็จะไม่ให้นักเรียนกลับไปกับบุคคลที่มารับแทนท่านผู้ปกครองนะคะต่อไปนะคะก็คือบัตรนักเรียนใช้เพื่อเข้าห้องสอบเติมเงินซื้ออาหารนะคะหรือว่าแสดงตัวตนเช็คเวลาเข้าเรียนนะคะ ส่วนการลาป่วยลากิจนะคะจะต้องแจ้งกับครูประจำชั้นหรือธุรการ หรือยื่นใบลาเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อรอการตรวจสอบนะคะต่อไปนะคะหลักฐานในการลงทะเบียนถ้ามีการเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลนะคะให้ท่านผู้ปกครองนะคะนำเอกสาร มาเปลี่ยนได้ที่กับทางธุรการด้วยนะคะ ใบรับรองนักเรียนการลาออกหรือการย้ายนะคะจะต้องแจ้งล่วงหน้าโดยการเขียนคำร้องแบบฟอร์มที่โรงเรียนนะคะ ช่องทางการชำระค่าธรรมเนียมและค่าบริการทุกประเภทนะคะ จะมี 3 ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็มีการโอนหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดหรือเป็นบัตรเครดิตนะคะ และท่านผู้ปกครองที่มีการชำระมาแล้วทั้ง 3 ประเภทนี้นะคะ จะต้องมีการติดตามทวงถามใบเสร็จรับเงินนะคะ เพื่อเป็นหลักฐาน ในการชำระเงินทุกครั้งด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างช่องทางการโอนเงินนะคะ ผู้ปกครองเมื่อผู้ปกครองโอนเงินมา ที่บัญชีนางอรวินทินีอมราพิทักษ์แล้วนะคะ ผู้ปกครองก็สแกน QR code นะคะ สแกน QR code Line เนี่ยแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่ LINE ของโรงเรียนนะคะ ทุกครั้งนะคะที่มีการโอนอย่าลืมนะคะ ต้องติดตามทวงถามใบเสร็จรับเงินทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการโอนนะคะ ต่อไปนะคะ โรงเรียนก็จะมีแอป Next School นะคะ เป็นระบบส่งข่าวสารของโรงเรียนนะคะ บันทึกเวลาตรวจสอบเวลามาเรียนนะคะ การซื้ออาหารการใช้จ่ายของเด็กนักเรียนนะคะ ท่านสามารถศึกษาข้อมูลได้โดยสแกน QR code ที่ 1 นะคะ และติดตั้งแอปเพื่อให้ใช้งานโดยสแกน QR code ที่ 2 ระบบจะทำการเชื่อมโยงกับเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านแจ้งไว้กับทางโรงเรียนเท่านั้นนะคะ หากท่านมีการเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์นะคะ กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ฝ่ายขนส่งนะคะ การขอใช้และก็ยกเลิกรถรับส่งนักเรียนนะคะ ท่านผู้ปกครองจะต้องเขียนเป็นคำร้องมาที่ฝ่ายขนส่งเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ปกครองไม่ได้เขียนคำร้องขอขึ้นรถเนี่ย ก็คือเด็กๆจะไม่ได้ขึ้นรถนักเรียนนะคะ การยืนยันการขึ้นรถรับส่งเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่ ที่โรงเรียนนะคะ โทรศัพท์ประสานงานไปนะคะ บอกว่า เด็กคนนี้ได้ขึ้นรถนะคะ แล้วถึงจะได้ขึ้นรถรับส่งนะคะ เส้นทางและจุดรับส่งแต่ละเส้นทางอาจจะขึ้นอยู่กับความล่าช้าของแต่ละจุดนะคะ ในการวิ่งผ่านบางที รถติดบ้างเกิดอุบัติเหตุบ้าง ก็จะทำให้เกิดการล่าช้าในการไปรับส่งเด็กได้นะคะ เด็กขึ้นจุดไหนก็ต้องลงจุดนั้นนะคะ ส่วนค่าบริการจะเป็นแบบเหมาจ่ายชำระก่อนใช้บริการของทุกเดือนนะคะ จะมีการแจ้งเตือนให้ชำระค่าบริการของเดือนถัดไปนะคะ เมื่อท่านได้รับสิทธิ์ขึ้นรถโรงเรียนแล้วต้องใช้บริการตั้งแต่วันแรกนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็นการจราจรภายในโรงเรียนนะคะ ภาพที่ 1 บริเวณเนินข้างสนามนะคะ จะเป็นรถวิ่งสวนกันไปมาได้นะคะ หน้าตึกอำนวยการ ภาพที่ 4 นะคะ กรอบแดงนี้ห้ามจอดเลยนะคะ ห้ามจอดนิ่ง ห้ามหยุดแวะรับโดยเด็ดขาดนะคะ เพื่อความปลอดภัยการใช้ถนนสาธารณะร่วมกัน ลดการติดขัดช่วงโค้งของสี่แยกนะคะ ผู้ใดฝ่าฝืนปรับ 20,000 บาทนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็นเส้นทางการเดินรถจากซ้ายไปขวากำหนดเป็นจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ส่วนบุคคล4ล้อวิ่งเข้าโซนรับเด็ก นะคะ4เลจะมี4ช่องด้วยกันนะคะส่วนภาพนี้นะคะเป็นภาพที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะบริเวณหน้าตึกอำนวยการนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองที่มารับส่งเด็กนักเรียนนะคะห้ามขับสวนเลนนะคะ ให้ขับตามลูกศรนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เรามาดูฝ่ายโภชนาการบ้างนะคะอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศการจำหน่ายขนมอาหารน้ำดื่มนะคะโดยใช้บัตรนักเรียนนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของการนั่งรับประทานอาหารกลางวันนะคะอันนี้จะเป็นการนั่งรับประทานอาหารในช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะคะ เรามาดูเรื่องต่อไปกันนะคะเรื่องโครงการอุดหนุนเรียนฟรี15 ปีนะคะ เรื่องที่1กับเรื่องที่5นะคะค่าธรรมเนียมรายบุคคลแล้วก็ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะอันนี้เราจะมอบให้โรงเรียนเป็นผู้บริหารการจัดการนะคะส่วนรายการที่2กับถึงรายการที่4ค่าหนังสือแบบเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะ จะให้ผู้ปกครองเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดหาเองแต่ว่าต้องส่งหลักฐานใบเสร็จรับเงินนะคะคืนมาที่โรงเรียนเพื่อที่จะให้ต้นสังกัดตรวจสอบได้นะคะ ค่าหนังสือนะคะจะแสดงชี้แจงเป็นส่วนลดในใบรายการที่ท่านจะได้จริงในวันรับหนังสือเรียนนะคะ ส่วนค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะสามารถเบิกได้อย่างเช่นปากกาดินสอยางลบสีไม้สีเทียน สมุดเป็นต้นนะคะแล้วก็จำนวนเงินที่ได้เนี่ยก็คือจะแตกต่างกันนะคะอย่างเช่นอนุบาลจะได้100 บาทต่อเทอมประถมจะได้195 บาทต่อเทอม มัธยมจะได้210 บาทต่อเทอมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใน1ปีการศึกษาค่าอุปกรณ์การเรียนจะได้2ครั้งเพราะว่ามี2เทอมนะคะ ส่วนค่าเครื่องแบบนะคะก็จะมีสิ่งที่เบิกได้ก็จะมีชุดนักเรียนชุดพละถุงเท้ารองเท้าโบเนคไทหัวเข็มขัดแล้วก็สายเข็มขัดนะคะ ส่วนเงินนะคะก็จะแตกต่างเหมือนกันนะคะอย่างเช่นอนุบาลเนี่ยก็จะได้300 บาทต่อปีการศึกษาประถมจะได้360 บาทต่อปีการศึกษา มัธยมจะได้450 บาทต่อปีการศึกษา ค่าเครื่องแบบจะแตกต่างจากค่าอุปกรณ์นะคะค่าเครื่องแบบจะได้ ปีหนึ่งปีการศึกษานะคะได้แค่หนเดียวส่วนค่าอุปกรณ์การเรียนจะได้2ครั้งนะคะต่อปี อย่าสับสนกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างใบเสร็จรับเงินนะคะที่ผู้ปกครองจะต้องนำมาเบิกกับทางธุรการนะคะจะต้องมี6ข้อสำคัญหลักๆใหญ่ๆเลยนะคะข้อ1ก็คือจะต้องมีเลขที่บิลชื่อร้าน ที่ชัดเจนนะคะ2วันที่3ผู้ซื้อก็คือเด็กชื่อเด็กนักเรียนนะคะ4จะเป็นรายการสินค้านะคะ5จะเป็น รายละเอียดของสินค้าว่าตัวสินค้าเนี้ยราคาเท่าไหร่และรวมแล้ว สินค้าตัวนั้นนะซื้อมาเท่าไหร่6ชื่อผู้รับเงินนะคะถ้าสมมติว่าท่านผู้ปกครองนำบิลใบเสร็จที่ไม่มีทั้ง6ข้อนี้นะคะไม่สามารถ นำหรือว่าขาดไปข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ มาเบิกเงินกับทางธุรการได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะก่อนที่จะรับใบเสร็จจากร้านกรุณาตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะเพื่อที่จะได้นำบิลใบเสร็จมาเบิกเงินกับทางโรงเรียนได้นะคะ ในวันนี้นะคะการแพร่ระบาดของโรคโควิด ยังคงส่งผลกระทบกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะ เริ่มจากปฏิทินการศึกษาเลยนะคะที่จริงแล้วจำนวนเวลาเรียนจะต้องเรียน200วันต่อ1ปีการศึกษานะคะแต่ณวันนี้ เรายังคงรักษาไว้ได้อยู่ หากมีการเปลี่ยนแปลงของโรคระบาดขึ้นอีกจำนวนวันอาจจะลดลงและจะมีผล ทำให้เวลาเรียนเราเนี่ยลดลงทำให้ โรงเรียนจะต้องจัดการเรียนการสอนชดเชยในวันหยุดหรือเรียนออนไลน์นะคะ
เราจะเริ่มนับเวลาเรียนตั้งแต่วันอังคารที่ 17 พฤษภาคม 2565
เมื่อผู้ปกครองมาส่งเด็ก ที่โรงเรียนนะคะให้ผู้ปกครองเนี่ยกลับบ้านทันทีได้เลยนะคะเด็กนักเรียนจะต้องใส่หน้ากากอนามัยมาจากบ้าน เมื่อมาถึงโรงเรียนครูจะมีครูนะคะวัดอุณหภูมิหากสูงหรือมากกว่า 37.5 ให้กลับบ้านทันที เมื่อเด็กวัดอุณหภูมิแล้วเดินเข้าประตูเพื่อพ่นละอองฆ่าเชื้อ และล้างมือด้วยเจลแล้วก็จะติดสติกเกอร์ทำสัญลักษณ์ว่าเด็กคนนี้นะคะได้ผ่านการคัดกรองแล้ว ส่วนภายในห้องเรียนนะคะก็จะมีการตรวจเช็คร่างกายประจำวันจากที่นั่งเรียนโดยมีระยะห่างเป็นรายคน ชี้แจงการปฏิบัติตัวข้อตกลงการใช้ห้องเรียนร่วมกันนะคะมีเจลล้างมือประจำห้องทุกห้องเรียนนะคะส่วนทางเดินจะมีจุดทางเดินเว้นระยะห่างเป็นระยะระยะ การรับประทานอาหารนะคะเราก็จะจัดสลับเวลากันไปทานนะคะเราจะไม่ได้ไปทานกัน ทั้งหมดทีเดียวนะคะเราก็จะสลับกันไปว่าห้องหนึ่งจะไปเวลานี้ห้องสองก็จะไปเวลานี้นะคะพื้นที่ในการนอนกลางวันนะคะของเด็กจะ มีระยะห่างศีรษะไม่ชนกันนะคะ ส่วนเด็กที่มากับรถรับส่งนักเรียนนะคะจะมีการตรวจคัดกรองก่อนขึ้นรถนักเรียนนะคะกำหนดจุดเข้าแถวนั่งรับประทานอาหารจำหน่ายอาหารทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะมีการฉีดพ่นละอองน้ำฆ่าเชื้อบนพื้นผิวสัมผัสของห้องเรียนรถโรงเรียน งดกิจกรรมที่ต้องรวมตัวกันของเด็กจำนวนเยอะๆนะคะแต่เราจะชดเชยในกิจกรรมเฉพาะกิจเป็นกลุ่มย่อยๆเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามาที่โรงเรียนแล้วเด็กมีอาการตัวร้อนขึ้นจะมีเจ้าหน้าที่จากห้องพยาบาลนะคะเป็นผู้รับผิดชอบประสานงานกับสาธารณสุขตำบลบันทึกรายชื่อของนักเรียนที่มีอาการป่วยนะคะ แนวทางการปฏิบัติเบื้องต้นท่านสามารถดูย้อนหลังได้และท่านผู้ปกครองที่มีข้อมูลสงสัยและข้อมูลบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนสามารถสอบถามได้ที่ธุรการสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่เข้ามาชมการปฐมนิเทศแล้วพบกันวันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ